เอาละครับ วันนี้ก็อยู่กับผม นายอาตี๋มาเป็นนะครับกับเกม Towerland ดินแดนหอคอยเคลื่อนที่นั่นเองนะครับ ณ ดินแดนแห่งหนึ่ง ในช่วงเวลาแต่ก่อนเจ้าผู้ปีศาจได้บุกมายังอาณาจักรแห่งนี้ เฮ้ย มันมาแล้ว โอ้โหมีซอมบี้ แล้วก็ตัวอะไรไม่รู้ เต็มไปหมดเฮ้ยมังกรก็มา <laughs> เราจะต้องปกป้องปราสาทของเราให้ได้ จึ๊ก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 โอ้โห โอ้โห แม่เป็นป้อมที่มีการคิดคำนวณมาอย่างดีนะครับ อ่า เสก golem ออกไปช่วยด้วย เอ นี่ก็คือเนื้อเรื่องของเกมนี้งั้นเหรอ เฮ้ย ไม่นะ ปราสาทอ้าเมืองได้ถูกทำลายลง หอคอยของฮีโร่ไม่สามารถต้านทานได้ เด็กคนหนึ่งอยากจะเป็นนักรบจึงออกทำการฝึกซ้อมหลายปีต่อมา เขาได้มีความสามารถในการต่อสู้ที่มากขึ้น และได้เริ่มทำการสร้าง tower กันอีกครั้งหนึ่ง ถึงเวลาที่เราจะต้องเอาชนะพวกปีศาจกันได้แล้ว ก็จะบอกว่าเกมนี้นะครับ เราจะต้องทำการสร้างหอคอยนะครับ ที่เต็มไปด้วยอาวุธเพื่อปราบเหล่า monster อัปเกรด tower ไปเรื่อยๆ battle มาเลยเจ้าปีศาจ โอ้โห มันเสกเจ้าพวกนี้มา เอ เจ้าพวกนี้นี่เป็นพวกนักโทษนี่หว่า ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับผม นี่คืออะไรเอ่ย เราสามารถสั่งให้ archer นะครับ ยิงใส่ศัตรูตรงไหนก็ได้ อย่างเช่นแบบนี้ เฮ้ยจะ อ่า ก็จะโจมตีไปยังพื้นที่ตรงนั้นนะครับ เอาแบบนี้ จึ๊กจึ๊ก เออ โอ้โห โอ้โห เฮ้ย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 นี่คืออะไรเอ่ย กด Tab แล้วก็ใช้ skill พิเศษ ยาโอ้โห ฝนธนู สุดยอด ตัวด้านล่างนะครับ น่าจะเป็นตัวเราที่มีการฝึกซ้อมมาอย่างดีเยี่ยม เอาละ ตายซะเถอะ เย้ victory ได้เงินแล้วก็ อี เอ็กซ์ พี นะครับ รับเงินไปก่อน กดมาดูที่ Tower นะครับผม อ่า เราก็ level up กันได้ อุ้ย เพิ่มช่องกันแล้ว ดูสิ เราจะติดตั้งอัศวินงั้นเหรอ โอ้โห อัศวินผู้ซื่อสัตย์ประจำอยู่ที่หอคอยแบบนี้นะครับ battle กันเลย wave ที่สอง พวกมันมากันแล้ว ดูสิ ความสามารถเนี่ยผมเฮ้ยยิงธนูไปก่อน จึ๊กจึ๊ก แล้วก็ฝนธนู ยาวโอ้โห ตายซะเถอะ แล้วก็นี่นะครับ อัศวิน ดูสิทำอะไรได้เอ่ย อุ้ย ส่ง unit ออกไปต่อสู้ โอ้โห โอ้โห ยอดเยี่ยมครับผม อัศวินชงเชง มา ตายซะ เรียบร้อย เอ้ย มันถอยทัพ victory เก็บตังค์เพิ่มครับผม ตอนนี้นะครับ มีตังค์เก้าร้อย ได้เวลาในการเพิ่ม unit อ๋อ เราสามารถอัปเกรดตรงนี้ได้เพิ่ม damage ให้กับ archer นี่คืออะไรเอ่ย ฐานของเรางั้นเหรอ อัปเกรดฟรี โอ้ย ด้านบนนะครับ มีนักธนูเพิ่มขึ้นมาอีกนิดหนึ่ง เอาละครับสำหรับตอนนี้นี่ เราจะขอทำการอัพเอออัศวิน ถ้าสมมุติว่าเราอัพจนถึงเลเวล ห้าสิบ นี่จะสามารถ summon อัศวินได้เป็น สาม ตัว ก็ต้องค่อยๆมาอัปเกรดกันเรื่อยๆนะครับ เอาละตอนนี้ออกลุย wave ที่สาม เจ้าพวก อ bandit นะครับ เจ้าโจร อ่า bandit โจรธนู แล้วก็ bandit ป้อมยิงหิน โอ้โห เลือด สี่ร้อย นะครับผม มา เจ้านี่ ยิงมาที่ตรงนี้ นั่นแหละ จึ๊ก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 อ่า จัดการตัวเดินช้าไปก่อน เอาละ summon นี่อัศวิน ออกไปรบกันหน่อย มา skill ฝนครับผม มันรวมกลุ่มกันแล้วโอ้โหตายเกลี้ยง เฮ้ย ป้อมปืนกำลังจะมา โอ้โหอัศวินของเรานี่ โดนยิงตายครับผม เฮ้ยใจเย็นใจเย็น นั่นแหละ โอ้โหเกือบไป ได้เงินเป็นพัน เจ้าพวกโจรพวกนี้นี่ เริ่มจะมีแบบว่าโจมตีระยะไกลนะครับ อ่ะ เราจะมาอัปเกรดอะไรกันดี ป้อม archer ฟรืบ damage เพิ่มขึ้น ดูสิ แล้วก็ขอเป็นอัศวินนะครับ tower ตรงนี้ก็ควรจะอัปเกรดดีไหมเฮ้ยชึบการป้องกันที่ยอดเยี่ยมครับผม อีกทีหนึ่งคราวนี้นะครับ ต้องไปให้ถึง wave ที่ ห้า ออกลุย wave ที่ สี่ พวกแกนี่กระจอกชะมัด เริ่มมาก็ summon อัศวิน ออกไปประทะกันก่อน แล้วเราก็จะรอให้เจ้าพวกนี้นะครับ อยู่กันเป็นกระจุก ยิ่งฝนธนู โอ้โหจัดการพลธนูด้านหลังไปก่อน เอาละครับ ตอนนี้แม่ป้อมของเราก็ถือว่า อุ๊ยอุ๊ยโดนโจมตีนะครับ มา summon ออกมาอีกแล้ว นั่นแหละ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยโอ้โหแก อย่าทำอย่างนี้ นี่แน่เออ หนีไปแล้ว เฮ้ย กระจอกชะมัด เราสามารถทำการดูโฆษณานะครับ เพื่อเพิ่มเงินไปได้ เรียบร้อยครับผม สามพัน กว่า อือหือ ได้โคตรเยอะ รู้สึกว่าตอนนี้นะครับ จะมีฟังก์ชันใหม่เพิ่มขึ้นมา city งั้นเหรอ ก็เป็นภายในเมืองนะครับ เอ ตรงนี้นี่จะทำให้เราได้เงินเพิ่มขึ้นจากการฆ่าศัตรูนะครับผม อ่า ใช้แต้มที่เป็นสีม่วงๆตรงนี้ ในการซื้อครับผม เหมืองทอง โอ้โห เป็นที่สำหรับการเก็บเงินนะครับ สามสิบ ต่อ ห้า วินาที ดูสิ เมืองที่เราจะต้องปกป้อง อยู่ที่ด้านบนตรงนี้ มา เราก็กลับไปอัปเกรด tower กันหน่อยเฮ้ยชึบ นี่โอ้โหเพิ่มจำนวนประชากรนะครับ unit ใหม่ Crossbowman ใช้เป็นหน้าไม้นะครับ โจมตี สามสิบ ซื้อไปก่อน อ่า ตัวนี้ก็ค่อยว่ากัน โอ้โห มีหลายตัว Rooster คืออะไรก็ไม่รู้ โอ้ สุดยอดครับผม Dragon Lord Light Archer เฮ้ย น่าสนใจนะครับ แต่ก็เอาเจ้าตัวนี้ประจำที่ไว้ก่อน ขออัปเกรด สักสองที มา อัปเกรด ป้อมตรงนี้ด้วย แม่มีพลธนูกลายเป็นหลายตัว ห้า ตัว โอ้โห ยอดเยี่ยม ต่อไปก็ขออัปเกรด Crossbow Archer เท่านี้พอ battle กันเลย เฮ้ย มีหัวหน้าด้วยคราวนี้ มา ดูสิ นี่ก็คือ โอ้โห โจรตัวใหม่ ใช้ขวานเป็นอาวุธ แล้วก็โจรที่ใช้ไฟนะครับ จะเผาฐานเรา แม่โหดร้ายจริงๆ เอาละสำหรับตอนนี้ ลุยเข้าไป เออ เออ โอ้โห ยิงแรง สุดยอด นี่แหละครับ ปล่อยพวกทหาร ออกไปต่อสู้ โชะเชะ โชะเชะ โอ้โห โหดโหดครับผม เฮ้ย ติดไฟ <laughs> แกอย่าทำเป็นโหด นี่แน่เออตายให้หมดนั่นแหละครับเจ้าพวกขากระเพกเฮ้ยอัศวินออกไปประทะกันหน่อยนั่นแหละจึ๊กจึ๊กโอ้โหใช้ขวานแบบว่าโคตรจะโหดแต่ก็โดนยิงตายเออ victory เป็นไงคราวนี้นะครับได้เป็นพันเราก็จะมาทำการอัปเกรด tower กันต่อโอ้โหจากนั้นนะครับป้อมปืนยอดเยี่ยมลุย wave ที่หกก็เป็นเกมวางแผนที่ค่อนข้างจะเพลิดเพลินนะครับเราจะให้พวกพลธนูนี่ยิงออกไปไกลๆนั่นแหละจึ๊ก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 นี่สาดกระสุนเมามันยอดเยี่ยมเฮ้ยเดี๋ยวก่อนมีตัวตรงนี้ด้วยอือหือเจ้าป้อมเฮ้ยป้อมยิงหินเราจะต้องรีบไปด้านหลังโอ้โหรู้สึกว่าเราโดนต่อนะครับคราวนี้เฮ้ยเฮ้ยแรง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  ใจเย็นใจเย็นเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเพื่อนอัศวินออกไปเดี๋ยวนี้ไม่เฮ้ยโอ้โหยิงผิดโอ้โหอย่าเพิ่ง จู่โจมมันอ้าวป้อมแตก <laughs> อะไรวะเนี่ยเราสามารถทำการดูโฆษณานะครับเพื่อรับเงินตรงนี้ได้เอาละรับเงินไปก่อนอ่าเงินตรงนี้นะครับจะช่วยให้เราสามารถปราบเจ้ากองทัพเมื่อกี้ได้มาอัปเกรด crossbow Knight Archer ก็ไม่รู้ว่าควรจะอัพอะไรกันดีนะครับอัพอัพพวกนี้ไปก่อนกลับไปดูที่เมืองหน่อยสิตรงนี้โอ้โห ขุดทองได้มาเก็บไว้ตรงนี้นะครับเดี๋ยวไว้ค่อยมาอัปเกรดเหมืองทองกันในภายหลัง Battle มาเลยเพื่อนคราวนี้นะครับเราจะวางแผนให้ดีขึ้นส่งอัศวินออกไปก่อนเฮ้ยอัศวินนี่มีแบบว่าเลือดลดเรื่อยๆอะไรวะเนี่ยเราสามารถทำการเร่งเวลาได้นะครับผมนี่ slow motion ก็ได้อัศวินออกไปลุย นั่นแหละเออเออเออตอนนี้นะครับเราจะต้องใช้ลูกธนูเออจัดการมันมาเป็นไงคราวนี้ป้อมปืนของเราก็ แข็งแรงทนทานมากขึ้นนะครับผมอุ้ยอุ้ยไอ้เจ้าพวกนี้ยิงมันไปไอ้นักธนูโอ้โหไอ้ป้อมหินก็น่ารำคาญเหลือเกินเออ wave ที่หกผ่านด้วยความยากลำบากนะครับเฮ้ยขายอะไรวะเนี่ย unit วิเศษ Warlock นั่นเหรอเราจะต้องมาดูพวกนี้นะครับราคาสามร้อยแน่เป็นตัวที่น่าสนใจนะครับ Light Archer Dragon Lord อืมควบคุมมังกรได้โอ้โห โคตรเท่มาอัพป้อมหน่อยแล้วก็ตรงนี้เงินไม่พองั้นขอทำการอัพเป็น Archer แล้วก็ Crossbow ยิงจากระยะไกลนะครับ wave ที่เจ็ดพวกแกต้องเจอข้าอุ้ยมันออกมาเยอะมาก ธนูซัดเออตายกันเยอะเป็นไง อัศวินของข้าออกไปลุย เจ้าพวกนี้นี่มุ่งหน้ามาแบบไม่สนใจใยดี เฮ้ยมันไปเยอะเอาละครับตอนนี้จะไหวหรือเปล่าเฮ้ยเฮ้ยเอาละอัศวินขอทำการจัดการด้านหน้ากันก่อนเออรีบๆช่วยกันนั่นแหละครับออกไปลุยจึ๊ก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 เออหือสุดยอดพันเจ็ดเก็บไว้ก่อนดูสิตอนนี้นะครับเราจะกลับไปซื้ออะไรกันดีเอาเป็นความแข็งแกร่งนี่เพิ่มไปก่อนรับเงินแล้วก็ขอทำการอัปเกรดเหมืองทองให้เก็บเงินได้สี่สิบต่อห้าวินาทีน่าจะมีประโยชน์ในระยะยาวปะลุยกันต่อนะครับเวฟที่แปดเริ่มเจอกับศัตรูที่แข็งแกร่งมากขึ้นไปเรื่อยๆเอาละปล่อยตอนนี้ก็ขอทำการใช้ธนูกับตัวด้านหลังครับผมโอ้โห เฮ้ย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 ไอ้ป้อมหินมันมาแล้วเร็วเข้าเพื่อนอัศวินไปลุยเอ้าตายก่อนแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับตอนนี้เรายังต้านทานได้อยู่จึ๊กจึ๊กจึ๊กมานั่นแหละเฮ้ยชึบยิงด้านหลังเออทำให้เลือดมันลดลงแล้วก็ชนะอย่างแน่นอนครับผมเฮ้ยอุ๊ยห้าพันแบบนี้ก็ต้องจัดเลยครับผมเอาละรับเงินน่าจะได้เยอะอ่า เจ็ดพัน กว่าขอทำการอัพนี่เลยป้อมนี้เป็นสิ่งจำเป็น tower นะครับอ่าความแข็งแกร่งรู้สึกว่าจะมีมากมายมากขึ้นอัพอัศวินสองขั้นความแข็งแกร่งดีขึ้นหรือเปล่าเอ่ยอัศวิน damage สี่สิบหกนะครับมีเลือดที่เพิ่มขึ้นตามที่เราอัพ wave ที่เก้ากันแล้วเราจะรอให้มันมากันก่อนเอาละขอใช้เป็นธนูฮึบนี่ตายกันเยอะเรียกอัศวิน summon ออกไป เลือดของข้าเยอะมากขึ้น ข้าสามารถปราบพวกแกได้อย่างดีเยี่ยมเอาละตอนนี้นะครับโอ้โหจัดการเจ้าพวกนี้ได้ง่ายๆนะครับผมเฮ้ยจะ เฮ้ย ตายกันเป็นเป็นเบื่อโอ้โหเลือดแม่โคตรชิว คราวนี้นี่แบบว่าไม่เจอป้อมหินรู้สึกโล่งใจเย้ พันเก้านะครับตอนนี้โอ้โหเปิดแผนที่ครับผมคืออะไรเอ่ยเดี๋ยวขอมาดูกันหน่อยสิแผนที่นะครับที่เป็นของพวกโจรเราสามารถจู่โจมได้นะครับผมแล้วก็จะได้เงิน หมื่นห้าพัน โอ้โหเดินทางมาแล้วพวกป้อมโจรใส่หมวกแบบว่าแปลกๆนะครับนี่น่าจะเป็นโจรหมอผีแล้วก็โจรชาวจีนเหรอไม่รู้เหมือนกันมาอัศวินออกไปลุยจึ๊ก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 ข้าขอทำการยิงโอ้โหฝนธนูใส่ นั่นแหละจึ๊ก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 เออรู้สึกว่าเราจะจู่โจมมันแบบว่า ไม่ทันตั้งตัวนะครับเละแน่นอนออกไปเลยเพื่อนนั่นแหละยิงมันจึ๊กจึ๊ก ปราบมันโอ้โหเสียบเข้าไป ป้อมถล่ม หมื่นห้าพันครับผมดูโฆษณาเพิ่มขึ้นได้เย่ เงินบานนะครับตอนนี้ตอนนี้นะครับให้เข้าไปที่ด้านในอ๋อ ที่นี่ก็ถูกยึดเป็นที่เรียบร้อย เราสามารถเข้ามาเก็บเงินได้นะครับผม ค่อนข้างจะเป็นเกมที่มีอะไรให้เราทำนะครับ เยอะแยะกันเลยทีเดียว ก็สำหรับใครที่อยากจะเล่นเกมนี้นะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปกันเลย ใครที่อยากจะดูตอนหน้านะครับ ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้กันเยอะๆนะครับผม แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันไว้ที่ใต้คลิปนะครับ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตาม Subscribe แล้วก็กดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดเกมสนุกๆแล้วก็คลิปใหม่ๆนั่นเอง ในตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับผม จุ๊บๆ